โอ้สวัสดีครับ โอ้ เอาน้ำมาส่งพิกิตครับพี่น้องโอ้โห พาท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ นะครับมาบ่อหินนะครับ ที่เขาขุดดินขายเนาะครับนี่บ่อที่เขาทำ ขุดหินขุดอะไรขายนะครับนี่ เปิดบ่อดินบ่อหินนะครับ ก็พา มาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชม เจ้า SANY SY สองศูนย์ห้า C นะครับไม่แกะกล่องนะครับวันที่สองนะครับ มาดูเจ้า SANY นะครับขับโดยพิกิตนะครับกับหจกสมศักดิ์ เอส เค ที เนาะ นะครับ ขุดหินไว้ครับเตรียมไว้พรุ่งนี้นะครับตักใส่สิบล้อนะครับล้อน่าจะหยุดวิ่งแล้วนะครับ พิกิตได้ทำโอนะครับ วันที่สองแสนสาหัสอีกวันหนึ่งครับ เจอของแข็งๆเจอหินนะครับ โคตรลำบากเลย ไปเขาไม่เอาดินนะพี่น้องเนี่ย คือเขาต้องการหินนะครับ โอ้โห เอาซานี่นะครับ มาเจาะหินนะพี่น้อง โอ้ ย สั่นสะเทือนไปทั้งใจครับโอ้ พี่น้องเลยโอ้ ตักหินกองไว้ครับโอ้โห สุดครับพี่น้อง อ่ะ วันที่สองครับของวันนี้นะครับ ขับโดยพิกิตเนาะ ไม่แกะกล่องนะครับรุ่นเก่าเนาะแต่ใช้ดีแล้วแกก็จัดมาคันที่สามนะครับนี่ รุ่นนี้นะครับราคาด้วยนะครับ ประมาณสามล้านห้าเนาะ ประมาณนะครับ ก็ ไปแท็กแปดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier สองตัวนะครับเครื่องยนต์หกสูบนะครับมิตซูบิชินะครับหรือ SANY เครื่องยนต์เขาเองเนาะนะครับ เพื่อนก็จะเรียกเครื่องยนต์ SANY ก็ได้นะครับ พุ่งเกียร์เขาก็ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับลูกบาศก์ นี้นะครับปั๊มก็เป็นปั๊ม เค สาม บี นะครับ ก็ ภายนอกภายในนะครับก็ไม่มีอะไรต่างจากเดิมนะครับ เพิ่มเติม ก็คืออะไรนะเพิ่มเติม อ๋อสติ๊กเกอร์วะ ไม่มีอะไรนะครับก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับ เพิ่มเติมคือคนขับฝีมือนะครับไอ้ยะ นี่ เจาะหินแข็งๆครับ ทุกทีเราเห็น บ่อหินนะครับเราจะเห็นเป็นแคทนะครับ ทรงพลังนะครับ แต่วันนี้เรามาเจอแบบ SANY กันบ้างนะครับ งัดหินแข็ง ฟันไปแล้วครับ เห็นได้ชัดครับฟัน มาเจองานนี้ฟันไปแล้วครับนะ หายไป นิ้วแล้ว นิ้วแล้วครับฟัน โอ้ ต้องผีแล้วพี่น้อง โอ้ แล้วหัวใจจะวายตาย มาวันแรกก็เจองานหินซะแล้วครับเอามาอยู่บ่อหินเลยนะครับ ก็ใช้น้ำมัน บี สิบ ครับ แต่ว่าสงวนสิทธิ์ห้ามเติมไบโอดีเซลนะครับนะครับ ทางบริษัทเขา บอกเลยห้ามเติมเด็ดขาดมันติดป้ายไว้แล้วนะครับ ดูครับไม่แปลกใจแล้ว ที่หินเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนนะนะครับนี่คือมันตัวนี้เป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ยคือเป็นหินก้อนเลยนะพี่น้อง เจาะไม่เข้าอะ ดูชั้นดินนะชั้นหิน ชั้นดินนะครับนะแดง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะไม่มีลูกรังเนาะแต่ฝั่งนู้นจะมีลูกรังนะครับชั้นโน้นจะมีลูกรังนะครับแต่ฝั่งนี้ไม่มีลูกรังนะครับเป็นแดงปกติ นะครับแต่ฝั่งโน้น ชั้นโน้นจะมีลูกรังนะครับชั้นแรกเป็นดินชั้นสองเป็นลูกรังเนาะโน่น เห็นไหมครับ โอ้โห อันนี้ของเรา วันนี้เปลี่ยนทิศครับมาอยู่ฝั่งนี้เมื่อวานนี้ขุดจุรุ่นหาหิหายังไงก็หาจนเหนื่อยแล้วพี่น้อง หาที่สบายสบายขุด มีแต่หินครับพี่น้องโอ้ยขนาดหาอะไรลอง เนี่ย ขนาดจะหาอะไรลองนะครับหาลองพื้นลองอะไรก็ยังหายากเลยนะครับ คิดดูครับว่ารถแต่ละคันเจ็บสาหัสไปกี่คันแล้ว ก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะ ตรงนี้เนาะ แต่เขาขุดดินไปชั้นแรกไปเนาะคนที่ขุดชั้นแรกไปสบายเลยแต่ว่าลูกค้าเขาจะได้เป็นหินนะครับ หินผสมเนาะ ก้อนเล็กๆนะครับก็ต้องจัดหาให้นะครับ น้ำมันไม่ต้องพูดถึงเลยถ้ามันงัดแบบนี้พี่น้อง โอ้โห พรุ่งนี้น่าจะมา พี เอ็ม นะครับห้าสิบชั่วโมงแรกเนาะน่าจะถึงแล้วล่ะ น่าจะวันที่สี่ของมะรืนนะครับน่าจะถึง โอ้ รอกลับพร้อมกันกับพี่เกียรติเนาะเมื่อกี้ก็ออกมาจากพี่เดียวนะครับ โดนโดนเจ้าหน้าที่เขา เขาว่านะไม่ได้ว่าเรานะว่าคนขับแมคโคร <laughs> ว่าพี่เดียวว่าพี่เดียวครับว่าใครเข้ามาไม่ขออนุญาตเลย <laughs> พอดีเขาไม่กล้ากับเราเขาหรอกเขากลัวเราเนาะนะครับ มาเราออกมาปุ๊บเขาเลยบอกเขายกเลยนะครับ ไม่รู้ซะแล้วว่าใครเป็นใครเอยะพูดเล่นนะครับ ก็ขอโทษขออภัยครับก็คิดว่าไม่มีอะไรนะครับคิดว่าหาได้ปกติเนาะเราก็ไม่ได้ขออนุญาตนะครับ ไม่ว่ากัน เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับแค่ว่าขออนุญาตนิดๆนะครับแต่ว่าเราไปทีมงานของงานเขาไม่รู้ครับพอเขารู้ปุ๊บเขาก็อ๋อ ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าคนนอกเนาะ กว่าจะได้แต่ละคันนี่คุ้มไหมเนี่ย บรรยากาศยามเย็นครับนะครับบ่อดินนะครับ บ่อหินใช่ไม่ใช่บ่อดินนะใช้บ่อหินเลยบ่อนะครับ ก็ มาเตรียมดินเตรียมอะไรแบบนี้นะครับมีรถยนต์รถล้อ ดินค่อนข้างแข็ง เป็นแบบนี้นะครับรถสิบล้อเหยียบก็ยางรั่วนะครับดินแบบนี้มันแข็งมาก ถ้ารถเก่าสภาพดูพี่น้องจะขนาดไหนนะขุดเนี่ย โอ้ฟันหายเลยครับ ไปทั้งตัวครับทั้งหัวใจและคนขับนะครับ โอ้ เห็นแล้วท้อเลยบอกเลย อันตรายด้วยนะครับโอ้โหตกปากตกอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ไปหากองใหม่อีกแล้ว โอ้ส่วนอกนี่เท่ครับเท่สุดๆเลยพี่น้อง ฟังเอาเด้อเสียงนะ อย่าแปลกใจนะว่าทำไมมันมันถึงว่าแพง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  นะครับ ไม่ บอกว่าโอ้แพงจังแพงจังนี่มาดูครับกว่าจะได้เอาหินให้ลูกค้าแต่ละแต่ละเที่ยวเนาะ สาหัสสากรรจ์ขนาดไหนนะครับ เรื่องสวิงสเวลอะไรก็เร็วอยู่แล้วครับ แรงมาเขาก็อยู่ร้อยห้าสิบแปดแรงม้าหนักก็ยี่สิบตันเจ็ดนะครับคันนี้นะครับยี่สิบตันเจ็ด รถใหญ่อะไรก็ สวยนะครับใหม่เนาะนะครับ มาแล้ว แท็กเถิกก็ไปหมดนะพี่น้องนะครับเนี่ยอยู่กับหินมันบาดซ้ายบาดขวานะครับ ยอมรับเลยว่าสาหัสสากรรจ์นะครับทำงานวันแรกวันที่สองนะครับของวันนี้ครับ ไปแล้วครับหาหินหาดินอีกแล้วจะหาอะไรมาลองหาก็ยังไม่มีนะครับ ลองพื้นลองอะไรลองการกระดกเนี่ย หายากครับ เป็นดินหมด มันเป็นหินหมดนะครับตักทีละเทเขาไม่ตักเต็มอุ้มนะตักอย่างเดียว สู้เหมือนกันครับซานี่ <laughs> สู้สุดใจเหมือนกัน นะครับเห็นแล้วเอ็นดูนะครับเอ็นนี่เอ็นดูนะไม่ใช่ว่าหัวเราะนะเอ็นดูเลยนะครับเอ็นดูโอ้ เอ็นดูสั่นไปทั้งหัวใจเลยล่ะครับ น้ำมันเนี่ยถ้าแบบนี้ก็ต้องไม่พูดถึงนะพี่เดียวไม่เกียรติบอกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับต้าเมคโครสเมิง Excavator นะครับ กับทีมงานหจก.สมศักดิ์ เอส เค ที นะครับ ไปแล้วครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ